กลับมาติดตาม เอ็น บี ที News กันต่อนะคะ คุณผู้ชม ช่วงนี้เรามาตามเรื่องของผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามจังหวัดระยองค่ะ ช่วงค่ำๆหลายคนแบบโอ้โห เอามือกุมอกเลย
ค่ะ
คะแนนสูสีเบียดกันมาก แต่ปรากฏว่าณตอนนี้ผลคะแนนออกมาแล้วนะคะ
อ่า
ว่าผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล สามารถเอาชนะคู่แข่งก็คือพรรคประชาธิปัตย์ขาดลอยนะคะ ทิ้งห่างอันดับสองก็คือประชาธิปัตย์เนี่ยถึงหมื่นกว่าคะแนนด้วยกันค่ะซึ่งทางด้านนางสาวการจรัสเอียดทองใสในอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ออกมาเปิดเผยเรื่องของผลการนับคะแนนเลือกตั้งซ่อมเขตสามจังหวัดระยองอย่างไม่เป็นทางการนะคะณตอนนี้มีการนับคะแนนครบแล้ว สองร้อยเจ็ด หน่วยค่ะ ผลปรากฏว่านายพงศธรสอนเพชรนรินทร์เบอร์หนึ่งจากพรรคก้าวไกล ได้คะแนนอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบหก คะแนนค่ะ ก็ชนะนายแพทย์บัญญัติเจตนะจันทร์เบอร์สองนะคะ ที่ได้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบหก คะแนนส่วนเบอร์สามก็คือนายเรืองชัยสมบัติภูธรพรรคแรงงานสร้างชาติได้คะแนนไป แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนค่ะ ซึ่งนายพงศธรที่ชนะหมอบัญญัตินะคะ คุณผู้ชมถ้าหากดูผลต่างแล้วเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบ คะแนน คะแนนครั้งนี้ยังได้คะแนนมากกว่านายนครชัยขุนณรงค์พรรคก้าวไกลที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของคุณนครชัยก็ประกาศลาออกไปนะคะ ก็เลยมีการเลือกตั้งซ่อมตอนนั้นคุณนครชัยขุนณรงค์เนี่ยได้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสามสิบสี่ คะแนน ก็ถือว่ามากกว่าประมาณเกือบหมื่นเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ขณะที่นายพงศธรบอกว่าแม้ว่าขณะนี้คะแนนที่นับไปแล้วอย่างไม่เป็นทางการ ตนเองจะมีคะแนนนำคู่แข่งอยู่ แต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่เลือกตนเอง ทางนี้ตนพร้อมทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนเขตสามต่อไป ซึ่งทางด้านนายใจเพชรสาครพาณิชย์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดระยองนะคะ ก็ยอมรับค่ะว่าแม้ว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งจากทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ด หน่วยเลือกตั้ง เป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคนมาประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงเป้า แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าบรรยากาศเรียบร้อยดี เป็นการเลือกตั้งซ่อมก็ไม่น่าจะคึกคักเหมือนการเลือกตั้งทั่วไปอย่างปกติแต่ว่าอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่ได้รับการร้องเรียนหรือว่าเรื่องคัดค้านนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะรายงานผลการเลือกตั้งให้ทางกกต.ได้พิจารณาดำเนินการเกี่ยวกับการประกาศรับรองการเลือกตั้งต่อไปค่ะ
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเลือกตั้งซ่อมเขตสามจังหวัดระยอง